เอาละโอเค สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับ แล้วก็การอ่านและอธิบาย patch note ของ Legend of Runeterra patch ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับผม เพิ่งมีอัปเดตวันนี้สดๆ เลยกดอัปเดตไปแล้วก็มานั่ง search หาอ่านรออัปเดตนะครับผมว่าแบบมีภาษาไทยไหมปรากฏว่าไม่มีนะ อ่า ไม่มี แล้วก็ไป search YouTube ต่อ ปรากฏว่าไม่มีคนทำเหมือนกัน มีแค่ Legend of Runeterra Thailand ที่ทำเป็นแบบเป็นแบบการเขียนนะครับไม่ใช่ เอ่ออธิบายอะไรมากนะครับ ดูแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจในบางคนนะครับ ผมทำไปทำมานั่งอ่านอังกฤษตั้งนานที่ไหนได้นะแม่งมันมีนี่เลื่อนลงได้นะครับ ภาษาไทยอยู่ล่างสุด อืมแล้วผมก็นั่งอ่านอังกฤษตั้งนานนะผมอ่ะมาละเราจะไปอยู่กับภาษาไทยแล้วกันนะครับ ให้คนที่ดูผมได้อ่านไปด้วย อ่ะ เริ่มกัน let's go นะครับผมวาดิเมียถูก buff นะครับผมในเลเวลสองบาริเดียบาริเมียเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาจะดูดเลือดพันธมิตรเนาะจำได้เนาะอืม เขาจะดูดเลือดพันธมิตรนะครับ หนึ่งหน่วย แล้วก็ตี Nexus ศัตรูหนึ่งหน่วย อ่า อันนี้ เมื่อเลเวลสองวาดิเมียจะดูดเลือดพันธมิตรหนึ่งหน่วย ตี Nexus ศัตรูหนึ่งหน่วย ไม่พอแค่นั้น buff พลังโจมตีให้พันธมิตรที่ถูกดูดเลือดด้วย ดูดูดเลือดด้วย หนึ่งหน่วยนะครับ อ่า ก็เป็นการ buff วาดิเมียนะเพราะว่าคนเล่นน้อย ส่วนคาม่านะผมไปต่อที่คาม่านะครับ โดน nerf นะผมจากใช้ ห้า mana ในการ summon อ่ะ ยกนิ้วขึ้นมานับตามผมนะครับผมคำ <laughs> คาม่าถูก summon ใน turn ห้านะไม่ว่าจะต้น turn หรือท้าย turn ก็ตาม แต่ถ้าจบ turn ห้า คาม่ายังอยู่นะผมก็จะ create อ่ะ spell random นะผมขึ้นมือนะครับผมก็จะ turn ห้าจบ turn ห้าหนึ่งครั้ง จบ turn หก หนึ่งครั้ง จบ turn เจ็ดหนึ่งครั้ง จบ turn แปดหนึ่งครั้ง จบ turn เก้าหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นห้า spell ในมือนะครับผมที่จะถูกพี่คาม่าเขา summon ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อืม ก็เปลี่ยนเป็นคอซีบายพอนะผมว่าคาม่าตัวนางค่อนข้างโกงนะครับ อ่ะเลเวลสองก็เหมือนกันนะผมเผื่อคาม่าเราโดน damage จะตายแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไงดี ก็ เรียกคาม่ากลับเข้ามือนะครับผม recall เพื่อให้พลังชีวิตกับพลังโจมตี reset นะครับ แล้วจะลงไปใหม่ก็หก mana นะ ค่อนข้างเยอะนะครับผมเยอะมาก เจนนะครับผมโดน buff พลังโจมตีนะครับ ไม่รู้ buff มาทำไม สงสัยยังเห็นเชนไม่โหดมั้งตีน้อยเกินไป โอ้โหจริงเชนใครเล่นเป็นนี่อมตะเลยนะ barrier นี่คือแบบ โอ พี อ่ะ barrier ศัตรู barrier ที่ buff ให้พันธมิตรอะ โอ พี มากเลย แล้วมีการ spell แบบ barrier เยอะๆอะไอ้ดาบ ไอ้ดาบเชนอะที่มันมี barrier lifesteal อะแล้วใช้ถูกที่ถูกเวลานี่คือเชนอมตะเลยนะครับ เอาจริงผมว่ามันค่อนข้างโกงมากเชนนะมันเป็นเหมือน support อะมันจะแบบ ไม่ใช่ให้ตัวเองตายยากอย่างเดียว แต่ให้พันธมิตรตายยากด้วยนะครับ เชนนะครับผมโดน buff พลังโจมตีนะครับผมจากสองหน่วยเป็นสามหน่วยนะครับผมที่จริงผมอยากจะให้ nerf ด้วยนะแถมมาก็ nerf สี่ mana เป็นห้า mana ในการ summon ลงสนามอันนี้อันนี้จะดีใจมากนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ nerf นะ เชนเลเวลสองนะครับผมโดน buff ผลพลอยพ่วงมาจาก เลเวลหนึ่งนะครับผมเลเวลหนึ่งโจมตีสามมันมันเท่ากับเลเวลสองเมื่อก่อนนะครับผมเขาเลย buff ขึ้นมาเลเวลสองโจมตีเป็นสี่หน่วยแทนอ่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งทั้งเลเวลหนึ่งและเลเวลสอง ส่วน Y นะผม Y โดน nerf นะครับผมเป็นตัวน่าเกลียดน่ากลัวที่ควรโดน nerf อยู่แล้วนะครับ พลังชีวิตของพี่แกเขาเนี่ยห้าหน่วยบวก taunt จะเหมือนคลับคล้ายคลับคาว่าเป็นหกหน่วยเพราะว่าเขาจะรับได้ทุก damage มันจะมีแบบพวก damage ไอ แบบ deal หนึ่งหน่วยอะไรอย่างเงี้ยทำ damage หนึ่งหน่วยอะไรเงี้ยแล้ว Y พี่แกเขาจะ ติดป้อมติดป้อมติดติดป้อม Y ตลอดเลยติด taunt ตลอดเลยจะไม่เข้าเลือดของ Y เลยแม้สักครั้งเดียว ต้องเป็นสองหน่วยต้องเป็นแบบการแบบ deal สอง all unit อะไรเงี้ยเออ Y ก็จะเจ็บนิดนึงลดมาหนึ่งหน่วยอะไรอย่างงี้นะครับผม ใช่ซึ่ง Y ค่อนข้างจะอึดเขาก็ nerf นะผมจากพลังชีวิตห้าเป็นพลังชีวิตสี่ บวก taunt ก็จะคลับคล้ายคลับคาว่ามีห้าหน่วย ในทุกๆ turn ในทุกๆตานะครับ อ่าน่าผลพลอยพ่วงมาจาก Y level สองนะครับผม พลังชีวิตหกก็เหลือห้านะครับโดน nerf ส่วนพลังโจมตีของ Y level สองเท่าเดิมนะโจมตีสิบน่ากลัวมากนะครับ ส่วนเฮคาริมโดน buff นะครับผมไม่รู้ว่ายังโหดไม่พอหรือไงกับการ summon ทหารม้าสองตัวขึ้นมาช่วยโจมตีนะครับก็ buff ไป จากพลังโจมตีสี่เป็นพลังโจมตีห้าเท่ากับพลังชีวิตเลยนะครับบอกเลยว่าตีแรงมากน้ำตาต้องร้องต้องต้องกราบ เท้าขอชีวิตแล้วนะครับอาจจะได้เห็นเฮคาริมเยอะขึ้นนะครับ เขาโจมตีห้านี่คือเขาเป็นโจมตีแบบ overwhelm ด้วยนะจะโจมตีทะลุนะถ้าเกิดเราไม่มีการ์ด พลังชีวิตถึงห้ามาป้องกันนะครับผมซึ่งพลังชีวิตถึงห้าก็ ลอยๆมาบลอมกาเลนอะไรนะบลอมกาเลนเอ่อไมเดนอะไรสักอย่างสกาไมเดนหรือเปล่า เออผู้หญิงที่แบบขี่หมูของเผ่าเฟลจอดอะที่ไม่ใช่การ์ดไม่ใช่การ์ดแชมเปี้ยนแต่มี regeneration อะ <laughs> ไอตัวนั้นอะ อ่าแล้วก็วาเดเมียพลังชีวิตหกในเลเวลสองนะครับ มี chain อะไรอย่างงี้อืม ก็ ก็ก็ถึงจะเอามาบังเฮคาริมได้นะแต่ถ้าไม่มี regeneration ก็ตายฟรีนะอืม ส่วนเฮคาริมนะผมปล่อยพวกมานะครับเฮคาริมจากเลเวลสองพลังโจมตีห้าเป็นพลังโจมตีหกนะครับโอ้โหเยอะมาก ตีทีนี่มีตายอ่ะ นะครับผมอ่ะมาถึงการ์ดผู้ติดตามและคาถาต่างๆอันนี้เป็นการ์ดของเดบาเซียนะครับผมโดน buff นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าไงนะเออ สาย scout นะครับของเดมาเซียจากพลังโจมตีสี่เป็นพลังโจมตีห้านะครับโดน buff ส่วนตัวนี้เออ อันนี้ผมน่าจะอ่านถูกนะเป็น Gislet Gislet Ranger เออตัวนี้ Gislet Ranger เป็นเผ่าเดมาเซียโดน nerf นะครับผมพลังโจมตีสี่หรือพลังโจมตีสามเมื่อตัวเนี้ย last maze เนี่ยคือเมื่อตายเนี่ยจะ summon อ่า จะ summon อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะผม เป็น summon Royal Badger Bear นะครับผม น่าจะเป็นเพื่อนเขานะครับ ส่วนอ่าผู้ชายคนนี้นะครับผมในเดมาเซียนะครับผมพลังชีวิตจากหนึ่งหน่วยเป็นสองหน่วยโดน buff นะครับผมเพราะผู้ชายคนนี้มี Challenger นะครับผมใช้สี่ mana มี Challenger พลังโจมตีสาม แต่ว่าพลังชีวิตค่อนข้างบางน้อยมากนะคือตีครั้งเดียวแล้วตายเขาเลยอ่ะ buff พลังชีวิตให้หน่อยหนึ่งหน่วยแล้วกันโจมตีสอง เพื่อแบบอยากจะดึงตัวแบบโปโลโจมตีหนึ่งอะไรอย่างนี้ไปก็จะได้รอดกลับมานะครับผมเวลาพี่แกเขา stride พี่แกเขาจะ เอ่อ I create another random challenger นะครับผม follower in hand ด้วยนะครับผมเขาจะสุ่มการ์ด Challenger อื่นๆ ขึ้นมาในมือด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยก็จะได้สุ่มสองครั้งเนาะก่อนตาย อ่า แล้วก็นี่นะผม Royal Badger Bear นะครับผม หมีตัวนี้โดน nerf เหมือนกันจากพลังโจมตีสี่เป็นพลังโจมตีสามนะผมเพื่อนคนนี้นะครับผมเมื่อ จากพลังโจมตีสี่เป็นโจมตีสามเหมือนกัน อ่า คนนี้ เพื่อนกันนะครับผม Last Wave จะ summon คนนี้ออกมา คนนี้ก็จะโดน nerf เหมือนกัน อ่า อันนี้การ์ด spell ของ เดมาเซียนะผม Stand Alone นะครับ Stand Alone นะครับผมยืนคนเดียวเลย บอกเลยว่า ยืนหนึ่งนะครับ ใช้คาถาใช้ mana ในการร่ายสาม mana เป็นสี่ mana nerf การ์ด spell นี้ nerf นะครับ ส่วน Legion อ่าตัวนี้นะผม Legion Rearguard นะครับผม ผมอยากให้ nerf นานแล้วนะครับ เพราะว่าพี่แกเขาพลังชีวิตสองนี่คือน่ารบกวนกวนใจเหลือเกิน เป็นการ์ดที่หนึ่ง mana แล้วโจมตีสามมาทุกคน เออ คือแบบ เราไม่เอาพลังชีวิตหนึ่งไปกัน ก็รู้สึกว่าไม่คุ้มแล้วอะ แล้วแบบพี่แกเขาแบบยังพลังชีวิตสองอะเออ ก็โดน nerf ไปเหลือพลังชีวิตหนึ่งนะผม ตีทีเดียวพอไอตัวนี้นะ อย่าอย่าอยู่นาน ตัวโกง โกงมากเลยนะผม ของเผ่า Noxus โดน nerf นะผมการ์ด Legion Rearguard นั่นเองโดน nerf ไป ส่วนการ์ดเอ่อ อะไรคิลลี่เหรอ อืมพ่อครัวคนนี้นะผมเวลาเวลาเรา summon เขาลงเขาจะ heal heal your Nexus คือ heal Nexus ของคุณหรือ heal พันธมิตรสามหน่วย อ่ะ โดน buff นะครับผมจากพลังโจมตีสองเป็นพลังโจมตีสามอ่าส่วนการ์ดไอ้นี่ เอ่อ Deep Meditation นะครับผม Meditation อันนี้แปลว่านั่งสมาธิหรือเปล่าไม่รู้นะ นั่นแบบ เออหลับลึกอะไรอย่างงี้ปะหรือว่านั่งสมาธิลึกๆนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่รู้ความหมายเหมือนกันนะแต่คุ้นๆนะเออโดน nerf นะผมจากใช้สี่ mana ในการร่ายหรือห้า mana ในการร่ายนะผม โดน nerf นะผมเป็นการ์ดของไอโอเนียการ์ดเผ่าจอมเวทดินแดนจอมเวทนั่นเอง ส่วนอันนี้นะผม อันนี้เอ่อ โดน nerf นะครับผมไอการ์ดตัวเนี้ย ที่ บูมอะไรอ่านว่าอะไรบูมคิวเหรอ ลูกี้เออ น่าเกลียดมากนะผมพลังชีวิตเขาสี่หน่วยนะผม แล้วก็ใช้สอง mana ในการ summon เหลือให้พลังชีวิตสามหน่วยพอนะครับผมเพราะว่าทุกๆครั้งที่พี่เขาโจมตีเนี่ยพี่เขาจะ ทำ damage ใส่ศัตรู enemy nexus เนี่ยเอ่ออะไรนะ nexus ศัตรูเออ สองหน่วยทุกๆครั้งที่ทำการโจมตีนะครับโจมตีเขา nexus เลยฟรีสองนะครับน่าน่าเกลียดมาก เอฟเฟกต์พี่แกเขานะครับผม อันนี้ Blood Awakening โดน nerf นะครับผมจาก เอ่อ Shadow Eye นะครับ ก็คือ Blood Awakening น่ะเป็น spell ที่ค่อนข้างน่าเกลียดอยู่แล้วเอาไว้ เอาไว้ summon นะผมเมื่อใช้ spell นี้จากห้า mana เป็นหก mana เมื่อใช้ spell นี้ก็หก mana นะครับผมจะ summon สาม spider ขึ้นมา อืมแล้วก็บวกหนึ่งบวกศูนย์นะครับ nerf มันอะดีแล้วไอ้การ์ดเมื่อกี้ผมเจอบ่อยมากไอ้การ์ดเนี่ย น่าเกลียดมาก คือแบบเหมือนไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ไม่มีตัวสู้ไม่มีอะไรลงเนี่ยก็ก็ใช้การ์ดเนี่ยหนึ่งใบได้สามแมงมุมโอ้โห ลุมจิกตาย อืมนะ มาต่อดีกว่า ลองทูธนะครับผม Overwhelm แล้วพลังโจมตีห้าพลังชีวิตสองจากเดิมพลังชีวิตหนึ่งเพิ่มเป็นพลังชีวิตสองนะผมโดน buff นะครับ อ่าส่วนนี้ เอ่ออะไรนะ Monkey Idol <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือ Monkey Idol นะผม คือไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถโจมตีได้นะ เอาไปโจมตีไม่ได้นะ เออ แล้วก็เอาไปบล็อกไม่ได้ด้วยนะผมเมื่อ summon การ์ดใบนี้ลงใช้สาม mana นะครับ <laughs> แล้วเขาก็จะอยู่ในสนามเรา แล้วก็ ทุกๆครั้งที่มีการ เอ่อทุกเริ่ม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  turn ใหม่เริ่มตาใหม่นะครับผม เขาจะ พลังชีวิตลบสองนะครับผมเพื่อ summon Powder Monkey เป็นลิงลิงดินปืนขึ้นมาต่อสู้แทน อืมใช่ ก็โดน buff นะครับผมจากพลังชีวิตสี่เป็นพลังชีวิตห้าอืมอยากจะให้ summon เพิ่มได้อีกสักตัวหนึ่ง ส่วนอันนี้นะผม Slot Bot นะครับผมโดน buff นะครับผมพลังโจมตีศูนย์เป็นพลังโจมตีหนึ่งพลังชีวิตสามเป็นพลังชีวิตสี่นะครับผมตัวนี้ Slot Bot เป็นของเอ่อ บิลใช่ป่ะ Bilgewater ใช่เป็นของ Bilgewater นะผม ไม่น่าจะมีคนเล่นกันเขาเลย buff ขึ้นมานะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน อ่าหมดแล้วเหรอหมดแล้วโอ้ยอ่านหมดแล้วนะผมแล้วก็นี่พี่ผมบอกจะเติมซื้อ <laughs> กระดาน กระดาน rainbow โปโล กับโปโล นอนโปโลน่ารัก กับ emote นอนโปโล โอ้ย แล้วก็มี เอ่อ back card ด้านหลังการ์ดนะครับผม การ์ด back โอ้โห เป็นพิกเซล โอ้โห เป็นพิกเซลด้วยนะครับผม น่ารักมาก ดาบริเวนกับอะไรนะ กีตาร์ของเฮคาริม ขวานเฮคาริม อ่า เป็นธีม arcade นะครับผม แล้วก็จะมี emote สี่แบบมาใหม่นะครับผม ดาเวนอิสเรียลร้องไห้หรือเปล่า เหงื่อตกนะ แล้วก็อีลิท แล้วก็ตีโม ตีโม เกลียดเกลียด emote นี้มาก เพราะว่าตีโมเนี่ยทำท่าแบบเหมือนแบบกลัวที่จะจั่ว deck จากมือนะครับ ซึ่งมันจะเข้าอารมณ์กับเล่นกับตีโมมาก มัน จั่วจั่วไพ่แย่ๆนี่คือโดนเห็ดแพ้ได้เลยนะ อ่ะโอเคหมดแล้วสำหรับการอธิบาย อธิบาย patch หนึ่งจุดสอง ของ Legend of Runeterra นะผม ไว้ถ้าเกิดมีอีกเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แล้วกันอธิบายไปเรื่อยๆนะผมฟังเพลินๆเป็น ASMR ได้เลยนะครับ หมดแล้วจริงๆ อ่ะโอเค บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังอดทนฟังกันจนจบนะครับ ฝันดี